สโตรกโรคหลอดเลือดสมองหรือที่เราเรียกกันทั่วไปว่าโรคอัมพาตนั้นเป็นปัญหาสำคัญของระบบสาธารณสุขของประเทศไทยและก็ของโลกจากข้อมูลปัจจุบันเราพบว่าคนไทยนั้นเป็นโรคหลอดเลือดสมองเป็นจำนวนมากยิ่งขึ้นกว่าในอดีตเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเราพบว่าทุกๆประชากร หนึ่งแสน คนจะมีคนเป็นโรคหลอดเลือดสมอง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนแต่ในปัจจุบันนั้นพบว่าทุก หนึ่งแสน คนจะมีคนไทยเป็นโรคหลอดเลือดสมองถึง สามร้อยสี่สิบ คน หรือถ้าคิดง่ายๆก็คือทุกๆ สาม นาทีจะมีคนไทยเป็นโรคหลอดเลือดสมอง หนึ่ง คน และทุกๆ สิบ นาทีจะมีคนไทยเสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดสมอง หนึ่ง คน ยกตัวอย่างในจังหวัดขอนแก่นในแต่ละวันนั้นจะมีคนไข้โรคหลอดเลือดสมองรายใหม่วันละประมาณ สิบแปด คน และการรักษาโรคหลอดเลือดสมองในปัจจุบันนั้นมีวิธีการรักษาที่ได้ประสิทธิภาพสูงแต่มีข้อจำกัดก็คือคนไข้นั้นจะต้องมาโรงพยาบาลให้รวดเร็วที่สุดเพราะทุกๆหนึ่งนาทีที่ผ่านไปหลังจากเกิดโรคหลอดเลือดสมองแล้วจะส่งผลให้คนไข้นั้นชีวิตสั้นลง สอง วัน ดังนั้นคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองทุกคนจำเป็นที่จะต้องเข้าสู่ระบบการรักษาที่เราเรียกว่าทางด่วนโรคหลอดเลือดสมองหรือ สองร้อยเจ็ดสิบ นาทีชีวิตให้เร็วที่สุด ดังนั้นการที่เรามีเพียงโรงพยาบาลศรีนครินทร์หรือโรงพยาบาลขอนแก่นเพียงสองโรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่นนั้นเป็นการไม่เพียงพอต่อการรักษาคนไข้จึงมีความจำเป็นต้องสร้างเครือข่ายโรคหลอดเลือดสมองให้กระจายครบในทุกๆอำเภอในจังหวัดขอนแก่นและภาพเหตุการณ์แบบนี้ก็ย่อมต้องเกิดขึ้นกับทุกๆจังหวัดในประเทศไทยจึงเป็นที่มาของการสร้างเครือข่ายโรคหลอดเลือดสมองทำไมเราถึงจำเป็นต้องสร้างเครือข่ายโรคหลอดเลือดสมองด้วยสองเหตุผลหลักเหตุผลที่สำคัญก็คือคนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองที่สำคัญนั้นจะต้องเข้าสู่ระบบการรักษาให้รวดเร็วที่สุดอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่าทุกๆหนึ่งนาทีที่ผ่านไปทำให้ชีวิตคนไข้นั้นสั้นลงไปสองวันอันนี้จึงเป็นเหตุผลหลักที่ทำไมคนไทยเวลาเป็นโรคหลอดเลือดสมองแล้วต้องเข้าสู่ระบบการรักษาให้รวดเร็วที่สุดเราจึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาให้โรงพยาบาลในทุกๆหกสิบกิโลเมตรหรือการเดินทางที่ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนั้นจะต้องมีระบบการรักษาที่เราเรียกว่าทางด่วนโรคหลอดเลือดสมองและมีเครื่อง ซี ที สแกนหรือ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองพร้อมกับแพทย์ที่สามารถให้การรักษาคนไข้ในระบบ Stroke Fast Track ได้อย่างทันท่วงทีจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่เราสร้างเครือข่ายโรคหลอดเลือดสมองในจังหวัดขอนแก่นอีกเหตุผลหนึ่งอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าในทุกๆวันจะมีคนไข้รายใหม่วันละสิบแปดคนถ้าเราลองจินตนาการว่าเรามีโรงพยาบาลเพียงหนึ่งหรือสองแห่งในการดูแลคนไข้สิบแปดคนเฉพาะโรคหลอดเลือดสมองนั้นก็ย่อมเป็นการไม่เพียงพอด้วยเหตุผลนี้จึงต้องมีการสร้างเครือข่ายเพื่อที่จะได้มีการรับส่งต่อผู้ป่วยกลับไปดูแลในโรงพยาบาลใกล้บ้าน หลักการสร้างโรงพยาบาลเครือข่ายของโรคหลอดเลือดสมองที่มีความสำคัญก็คือจะต้องทำให้ทุกๆโรงพยาบาลนั้นมีความพร้อมเข้าใจในระบบทางด่วนโรคหลอดเลือดสมองและแพทย์ในทุกๆโรงพยาบาลจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องระบบทางด่วนโรคหลอดเลือดสมองซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งประกอบกับทุกๆโรงพยาบาลจะต้องทำให้ประชาชนในพื้นที่ของตนเองนั้นมีความเข้าใจมีความรู้ความตระหนักและสามารถเข้าถึงระบบทางด่วนโรคหลอดเลือดสมองได้จึงเป็นที่มาของการสร้างเครือข่ายโรคหลอดเลือดสมองหรือ Stroke Network ซึ่งเริ่มต้นที่จังหวัดขอนแก่นและกระจายไปสู่เขตสุขภาพที่เจ็ดในจังหวัดร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์และกระจายไปสู่ทุกเขตสุขภาพในภาคอีสานและมีการพัฒนาเครือข่ายอย่างต่อเนื่องไปทั่วทั้งประเทศไทยการให้บริการผู้ป่วย Stroke Fast Track จะเกี่ยวข้องกับจริยธรรมทางการแพทย์อย่างไรประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจผมอยากเชิญชวนให้ท่านผู้ชมทุกท่านติดตามการประชุมจริยธรรมสัญจรพบกันที่ขอนแก่นครับ